ทำนะคะเพราะเขาจะ marketing อะเพราะพี่ไม่ได้มีป้าย อ๋อแล้วก็คือแต่เขาอาจจะคิดว่าแบบเป็นขนมจีนมึงเขาก็เลยไปไปแปลเอาเองนี่พี่ไม่รู้นะเหมือนซื้อเป็นสินน้ำใจอ่ะแล้วมันดูเก๋ๆน่ารักน่ารักอันอันนี้คือคอนเซปต์นะคะแล้วสีต้องฟ้านี้เท่านั้นนะคะนะคะเราก็จะบอกลูกค้าว่าเป็น Double Happiness Candy ตัวเนี้ยตรงเนี้ย packaging ตัวนี้คือใหม่ล่าสุดก็จะมีสำหรับไปป่าตองไปกระโลนกระตะอะไรเงี้ยไปขายตามร้านขายของชำอ่ะขนมเราก็ไม่บอกลูกค้าหมายถึงไม่บอกนะก็ให้เขาซื้อไปเนี่ยเราไม่ทำนะเราจะแจ้งลูกค้าสองครั้งว่าไอ้นี่มันไว้ได้เท่านี้เท่านี้นะคะถ้าลูกค้าจะเอาไปก็แล้วแต่ลูกค้าพิจารณาเพราะว่าเรารู้สึกว่าไอ้เรื่อง คือพี่เนี่ยให้ให้ให้ความเขาเรียกอะไรนะถ้ามี ไม่มีค่ะเพราะตรงนี้มันไว้ได้แค่สี่วัน ส่งแล้วก็ไม่ส่งนะ ไม่อยากให้ดูหน้าก่อน นี่เป็นขนมใหม่โอ้อะไรกัน กล้องอยู่ที่โต๊ะ ขนมเต้าซ้อเนี่ยนะคะเป็นขนมเหมือนอยู่คู่วัฒนธรรมภูเก็ตเลยนะเพราะว่ามันเริ่มต้นมาตั้งแต่คนจีนฮกเกี้ยนที่ข้ามน้ำข้ามทะเลเข้ามาทำเมืองตั้งแต่เจ็ดสิบปีที่แล้วเนี่ยนะคะก็จะเอาเต้าซ้อเปียะเนี่ยมาจากฮกเกี้ยนเลยแล้วก็มาอากงพี่เนี่ยที่เป็นอาจ้อเนี่ยนะคะเป็นทวดของพี่เนี่ยก็คือมาทำก็คือมาจากเมืองจีนเลยก็คือมาทำตัวเนี้ยนะคะเต้าซ้อค่ะ
ค่ะแล้วต่างจากขนมเปี๊ยะยังไง
เต้าซ้อเนี่ยต้องบอกนิดนึงนะคะว่าจะมีคนสับสนมากว่าจริงๆแล้วรูปร่างหน้าตามันจะเหมือนคล้ายเปี๊ยะนิดนึงนะคะแต่ว่าความต่างของเต้าซ้อเนี่ยก็คือว่าเต้าซ้อเนี่ยต้องกรอบนะคะแล้วก็ตัววิธีอบเราจะต้องอบให้มันกรอบแล้วก็ตัวเปลือกของขนมเนี่ยมันจะเป็นชั้นๆนะคะแต่ว่าเปี๊ยะเนี่ยเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งคนละลักษณะกันนะคะแล้วก็ไส้ดั้งเดิมเนี่ยก็จะเป็นไส้หวานไส้เค็มนะคะอันนี้นี่เป็นแบบจีนฮกเกี้ยนโบราณแท้ๆเลยนะคะเต้าซ้อจ้ะ
ค่ะทีนี้เนี่ยพอมารุ่นใหม่แล้วเนี่ยที่ได้ท รสดั้งเดิมรสรสใหม่ของร้าน
ค่ะ คืออย่างตอนนี้เราก็จะมีนอกจากเต้าซ้อรสดั้งเดิมที่เรามีรสไส้หวานไส้เค็มถั่วหวานถั่วเค็มเนี่ยนะคะเราก็จะมีไส้ใหม่ขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาก็จะมีไส้โอนิแปะก๊วยนะคะแล้วก็มีไส้มันต้มน้ำขิงนะคะแล้วก็ไส้มันม่วงนะคะแล้วก็มีไส้โมจิถั่วแดงอันนี้นี่เป็นไส้หนึ่งเดียวในโลกหมดเลยนะคะอย่างมันต้มน้ำขิงนี่ก็คือมันต้มน้ำขิงรสชาติยังไงก็คือรสอย่างนั้นเลยนะคะแล้วก็มันสีม่วงนะคะแล้วก็มีโอนิแปะก๊วยไอ้พวกนี้คือรสชาติเนี่ยมันจะมันจะไม่หวานมากนะคะแล้วก็มันจะได้ประโยชน์จากพวกเผือกมันเนี่ยดีมากเพราะว่าเราจะเน้นทำไส้สดด้วยนะคะขนมร้านเราเนี่ยเราเน้นก็คือเราไม่ใส่วัตถุกันเสียเลยนะคะยิ่งถ้าเป็นพวกไส้สดที่เราว่ามาเนี่ยก็คือเก็บไว้ได้แค่ สามถึงสี่ วันเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะรสชาติที่ปรับมาจากตั้งแต่สิบปีที่แล้วสมัยนี้คนอาจจะไม่ทานหวานแล้วใช่ไหมคะ
คือจริงๆต้องแจ้งนิดนึงนะคะว่าขนมภูเก็ตเนี่ยโดยดั้งเดิมแล้วก็พื้นฐานเนี่ยรสชาติหวานมากนะคะแต่เราอาจจะปรับให้หวานน้อยลงแต่ว่าถ้าอย่างเต้าซ้อหรือขนมใหม่ๆที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยนะคะเราคิดขึ้นมาใหม่เนี่ยอย่างเต้าซ้อไส้มันต้มขิงไส้โอนิแป๊ะก๊วยไส้มันม่วงเนี่ยพวกนี้จะลดหวานลงเยอะมากเพื่อให้น้องๆที่เป็นเด็กๆแล้วชอบทานมันกับเผือกมากกว่าแต่ไม่ทานหวานนะคะจะได้จะได้รับตัวสินค้าพวกนี้ไปตัวขนมชนิดใหม่ไปอะค่ะค่ะ
ต่างชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ต่างชาติจริงๆนะคะต้องบอกนิดนึงว่าต่างชาติเนี่ยจริงๆก็อย่างเต้าซ้อเนี่ยถ้าเป็นคนจีนสิงคโปร์ไต้หวันหรือว่าปีนังเนี่ยเขารู้จักเต้าซ้อเปียะเป็นอย่างดีอยู่แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีตลาดต่างชาติก็คือจะมีคนสิงคโปร์คนปีนังคนไต้หวันเขามาเที่ยวภูเก็ตเยอะนะคะตัวนี้ก็คือจะจะขายดีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยเอ่อคนสิงคโปร์พวกนี้เขาก็จะทานไส้เผือกด้วยไส้เผือกไส้โอนิแปะก๊วยซึ่งโอนิแปะก๊วยเนี่ยเราทำหนึ่งเดียวในโลกเนี่ยเราเราคิดมาจากขนมที่เป็นขนมมงคลตอนแต่งงานเพราะฉะนั้นคนจีนสิงคโปร์นี่จะรู้จักดีมากก็จะชอบอะค่ะเพราะมันต้มขิงนี่ก็ขายดีมากอะค่ะค่ะ
ค่ะตัวนี้นะคะเห็นว่ามีการขายหลายแบบมาก
คือพังเปี้ยเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันเรียกอีกชื่อนึงว่าขนมแด่มารดาพังเปี้ยเนี่ยเป็นขนมที่สะท้อนวัฒนธรรมคนภูเก็ตชัดเจนมากในความเป็นคนจีนฮกเกี้ยนมาผสมกับคนภูเก็ตเนี่ยนะคะเพราะว่าคนจีนฮกเกี้ยนเนี่ยจะเก่งเรื่องทำขนมหวานให้เป็นอาหารคาวนะคะแล้วก็ทานอย่างเงี้ยขนมนี่ทานได้เลยนะคะทานอย่างนี้ทานได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นสไตล์คนภูเก็ตจริงๆเนี่ยเขาก็จะขนมนี่จะสังเกตว่ามันเป็นลูกลูกเหมือนซาลาเปาอะนะคะเขาจะเจาะรูตรงกลางแล้วก็ไปใส่ไข่แล้วก็อบให้สุกนะคะแต่ถ้าเป็นสูตรคุณแม่เนี่ยที่เราบอกว่าเป็นขนมแด่มารดาเนี่ยอีกชื่อหนึ่งก็คือว่าขนมพังเปี้ยเนี่ยเป็นขนมที่เออเขาเรียกว่าไงนะคุณแม่ที่เพิ่งคลอดน้องอะถ้าเป็นคนภูเก็ตดั้งเดิมเนี่ยจะได้กินพังเปี้ยนะคะเขาจะซื้อไปฝากคุณแม่แต่ถ้าเป็นสูตรคุณแม่เนี่ยเราจะเจาะรูตรงกลางแล้วเราใส่ขิงสับ แล้วก็ใส่พริกไทยกินแล้วมันมันขับลมแก้ร้อนในให้คุณแม่ได้ดีเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นขนมอีกอย่างนึงที่สะท้อนว่าคนภูเก็ตเนี่ยให้ความสำคัญกับอาหารแล้วก็ เก่งเรื่องการทำขนมหวานให้เป็นอาหารคาวนะคะค่ะ
นอกจากตรงนี้นะคะเห็นว่า ทำนานมาก
ขนมตัวนี้นะคะถ้ากรุงเทพก็เรียกว่างาพองนะคะแต่ว่าถ้าเป็นภูเก็ตภาษาจีนฮกเกี้ยนเนี่ยก็คือหมอหมอเล่ามันจะออกเสียงอย่างเงี้ยนะคะหมอเล่าตัวนี้นะคะขนมตัวนี้ส่วนผสมหลักเป็นข้าวเหนียวเป็นแป้งข้าวเหนียวซึ่งที่มันทำนานมากเนี่ยเพราะว่าเราต้องใช้แป้งข้าวเหนียวมาทำเป็นส่วนผสมหลักแล้วเราก็ไม่ได้สั่งแป้งข้าวเหนียวสำเร็จนะคะเราสีแป้งเองนะคะแล้วงาเนี่ยเราก็คั่วอยู่วันหนึ่งเพราะว่างาเนี่ย หัวใจสำคัญของขนมเนี่ยก็คืองานะคะแล้วงาเนี่ยเออมันจะต้องใช้เตาถ่านคั่วเท่านั้นถ้าเป็นเตาแก๊สเนี่ยมันจะไหม้เร็วแล้วมันก็จะไม่อร่อยอะค่ะใช่มันจะคือคือกินแล้วกินแล้วมันจะมีกลิ่นกลิ่นเวลาคั่วงาเนี่ยตัวงามันจะค่อยๆหอมอ่อนๆออกมานะคะอ่าฮะเพราะว่าถ้าเจ้าที่ทำไม่เป็นเนี่ยบางบางที่ก็ไม่คั่วงานะคะกลายเป็นงาเหม็นเขียวซึ่งอันนี้มันมันไม่ได้ไง ตัวมอเล่าเนี่ยงาคือหัวใจเลยกับแป้งข้าวเหนียวนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้เวลากับผู้มามันนานมากนะคะเพราะว่าสีแป้งก็วันหนึ่งละคั่วงาอีกวันหนึ่งแล้วตัวแป้งเนี่ยก็จะต้องเอามานึ่งกับเผือกแล้วก็ตากแดดอีกประมาณสามวันละค่ะ ก็เลยประมาณกว่าจะได้ทานก็ประมาณห้าวันนะคะเราเริ่มทำวันจันทร์ก็จะได้ประมาณวันศุกร์หรือวันเสาร์เนี่ยแหละค่ะค่ะ
ถ้าขนมเดี๋ยวนี้นี่ส่วนมากจะค่อนข้างทำเร็วขายเร็วแต่ร้านที่นี่เนี่ย
คืออะไรที่อะไรที่เป็นสูตรดั้งเดิมนะนะคะแล้วก็มันดีเนี่ยพี่เก็บไว้หมดเพราะพี่รู้สึกว่าคนแต่ก่อนที่เขาทำมาเนี่ยเขาก็คงจะมีอะไรในคือมีมีสิ่งดีในตัวนั้นนะคะคือคนสมัยก่อนเนี่ยคิดมาเนี่ยเป็นสิ่งดีแล้วนะมันก็มีมันก็มันก็สอนเราด้วยว่าเอ้ยจริงๆแล้วไอ้ขนมพวกนี้มันทำมานี่เขาคิดเขาเรียนรู้เขากลั่นกรองมาหมดแล้วไงฮะเราก็จะเก็บเอาไว้อย่างคั่วงาเนี่ยคั่วกับเตาแก๊สเราก็เคยคั่วนะคะมันก็เร็วแต่มันก็จะเหม็นแล้วมันก็จะไม่อร่อยเลยนะคะก็เราเราก็เลยคิดว่าถ้าอะไรที่มันเป็นกรรมวิธีดั้งเดิมแล้วดีกับขนมเราอ่ะเออเราก็อยากจะใช้กรรมวิธีดั้งเดิมหมดนะคะพยายามจะเก็บไว้ค่ะ
ค่ะที่ดังในภูเก็ตเนี่ยขายไปทั่วเมืองเลยใช่ไหมคะ
คืออย่างเต้าซ้อเนี่ยนะคะถ้าเป็นคนภูเก็ตก็รู้จักเราละค่ะเค่งติ้นเพราะเราเป็นโรงงานทำขนมแห่งแรกและแห่งเดียวนะคะเราทำมากว่าเจ็ดสิบปีแล้วนะคะตัวพี่เองเนี่ยก็เป็นรุ่นที่สามแล้วนะคะก็ถ้าคนภูเก็ตเนี่ยจะกินขนมก็รู้จักเค่งติ้นละค่ะ
ค่ะทีนี้เนี่ยกลับไปแล้วเนี่ยจะซื้อกลับไปอยู่ร้านได้ใช่ไหมคะกลับไปกรุงเทพ
คือของเราเนี่ยเน้นนิดนึงเลยนะคะว่าเราเนี่ยเน้นเรื่องไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่เลยนะคะไม่ใส่ทุกชนิดเลยอย่างเต้าซ้อตัวไส้หวานไส้เค็มเนี่ยถั่วหวานถั่วเค็มเนี่ยจะไว้ได้แค่ เจ็ดถึงสิบ วันเพราะมันเป็นถั่วนะคะแต่ถ้าเป็นไส้สดอย่างมันต้มขิงเผือกโอนิปะกวยนี่ไว้ได้แค่สี่วันถ้าขนมอื่นๆในร้านก็จะอยู่ที่อายุอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันทั้งนั้นนะคะเพราะเราจะแนะนำลูกค้าให้ทานในระยะเวลานั้นดีที่สุดเพราะว่ามันก็จะเน้นเรื่องความสุขภาพดีด้วยนะคะคือเราอยากให้ลูกค้าที่ซื้อซื้อขนมเราไปแล้วกินแล้วสุขภาพดีอ่ะกินเพื่อแบบว่าให้แข็งแรงอะฮะไม่อยากให้กินแล้วไม่เป็นของไม่ดีในร่างกายนะคะ
ค่ะที่กรุงเทพก็มี
ที่กรุงเทพตอนนี้เรามีนะคะเราก็มีที่ Golden Place แปดสาขานะคะแต่ว่าก็มันจะไม่มีครบครบเหมือนหน้าร้านนะนะคะแต่ว่าถ้าลูกค้าสนใจก็เข้าไปดูใน Facebook เราได้นะคะ Facebook ร้านเราก็เอ่อลอง search เค่งติ้นก็เจอนะคะหรือไม่ก็ภูเก็ตเบเกอรี่ slash ภูเก็ตเบเกอรี่ค่ะค่ะ
โอเคค่ะ
ครับ
โรงงานจะอยู่เสร็จเพราะว่า ขนมพวกนี้เราไม่ได้ทำต่อวันเยอะนะเพราะเรา ไส้เป็นอย่างนี้ไส้ตีแล้วต้องชิมอะไรอย่างเงี้ยมันต้องชิมทุกวันอะขนมมันมันไม่สามารถแบบว่าเดียวแบบหนาวมากลบยี่สิบองศาออกจากบ้านไม่ได้อันนี้พูดให้ฟังนะ ก็เรียนถูกต้องผู้ชายกับสปาเกตตี้ เยอะนะแล้วเดี๋ยวนี้ยิ่งแบบ World Wide Web อ่ะโอเคนะ หมายถึงพี่เองอ่ะเพราะพี่รู้สึกว่าพี่นั่งคิดแล้วนะโอ้โหไว้กีใส่อะไรมาสำหรับพี่อ่ะเพราะ เวลาดีเจจะมีความแจ็คอะมาจากสิงคโปร์ดีเจอันนั้นรู้จักร้านพี่แล้ว เอออันนั้นจะเจอ
คุณผู้ชมคะมาจังหวัดภูเก็ตไม่ทานขนมเต้าซ้อก็เหมือนมาไม่ถึงนะคะ ขนมเต้าซ้อที่ดิฉันจะพาไปชิมในวันนี้ เป็นร้านโด่งดังเก่าแก่ที่มีสูตรอร่อยมา เจ็ดสิบ ปีแล้วค่ะ
ใช่ไหม
สำหรับคุณผู้ชมที่มาเที่ยวและมาชมการแข่งขันกีฬาเอเชียนบีชเกมที่ใกล้สนามสะพานหินนี้สามารถมาชิมขนมกันได้ที่สี่แยกสะพานหิน รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะจตุพรจุนเจิมถ่ายภาพ อนามิกานักสกุล จี เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน เต้าซ้อขนมขึ้นชื่อของเมืองภูเก็ต หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นขนมเปี๊ยะ เพราะมีหน้าตาคล้ายกัน เต้าซ้อจะใช้แป้งคนละชนิด เนื้อแป้งกรอบนอกนุ่มใน จากการอบทั้งสองด้าน ไส้ทำมาจากถั่วเขียวบดผสมกับน้ำตาลแบะแซ ซึ่งจะมีทั้งไส้หวานและไส้เค็ม นักท่องเที่ยวและคนพื้นเมือง นิยมซื้อเป็นของฝาก หากได้ทานคู่กับชาและกาแฟ จะต้องบอกเลยว่ารสชาติเข้ากันเป็นอย่างดีทีเดียว เค่งติ้นเป็นร้านขนมพื้นเมืองเก่าแก่ที่อยู่คู่ชาวภูเก็ตมานานถึง เจ็ดสิบ ปี เป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรมการกินของชาวภูเก็ต เพราะขนมทุกชนิดล้วนเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตและงานประเพณี แม้ว่าร้านเค่งติ้นจะเป็นร้านขนมโบราณ แต่ความโบราณนี้ไม่ได้ทำให้ขนมของร้าน เอาใหม่ สาม สอง หนึ่ง แต่ความโบราณนี้ไม่ได้ทำให้ขนมของร้านเค่งติ้นถูกลบเลือนไปจากใจของคนภูเก็ต หากกลับทำให้คนภูเก็ตเกิดความหวงแหนและความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมการกินมากยิ่งขึ้น